สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่Sri Jittra23 Love Tarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และก็ไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยในคลิป random สุ่มพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ การอ่านไพ่ของเราจะเป็นแบบ general reading นะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือสามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้ระหว่างคุณและเขาค่ะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่แม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่แม่หมอลงค่ะนะคะ แล้วก็สำหรับลูกดวงเก่าๆที่ยังติดตามกันอยู่อย่างเหนียวแน่นก็ขอบพระคุณมากเลย ขอบพระคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่ดีต่อใจทุกคอมเมนต์ที่เป็นพลังงานบวกนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้ที่ NOKKY nokky 474นะคะ นี่คือ Line ID นะคะ สามารถสอบถามกันมาได้ค่ะ แม่หมอตอบเองทุกแชทนะคะ แล้วก็มีหลายแพ็กเกจให้คุณเลือกด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูจากธาตุแล้วก็ราศีระหว่างคุณและเขากันนะคะ ธาตุแล้วก็ราศีระหว่างคุณและเขานะคะ ใบแรกเลยนะคะ The Moon ค่ะ เป็นพลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ มีพลังงานของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ หรือมิถุนนั่นเองนะคะ Justice ค่ะ เป็นไพ่พลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ มีไพ่ The Hierophant นะคะ พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ มี Ace of Cups นะคะ พลังงานของชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิก แล้วก็มีนค่ะ พลังงานของไพ่ Temperance นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์แล้วก็ธนูนั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตัวเลขนะคะ ว่าตัวเลขใดบ้างที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณและเขานะ อาจจะเป็นวันที่สำคัญระหว่างคุณและเขา วันเดือนปีเกิดนะคะ เลขที่บ้าน หมายเลขทะเบียนรถ วันที่ครบรอบการเจอกันนะคะ anniversary ของคุณและเขาอะไรประมาณนี้นะคะ มีตัวเลขใดบ้างนะ มีหมายเลข2ค่ะ หมายเลข1นะคะ หมายเลข3ค่ะ หมายเลข0หมายเลข4ค่ะ หมายเลข9นะคะ แล้วก็หมายเลข7ค่ะ วันที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่วันจันทร์นะคะ วันอาทิตย์ วันอังคาร วันพุธ วันเสาร์ค่ะ ปีนักษัตรที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่ปีฉลูนะคะ ปีชวด ปีขาน ปีระกา ปีจอ ปีกุล ปีเถาะ ปีวอก แล้วก็ปีมะเมียค่ะ ตรงกันบ้างหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะคะ เราจะมาเริ่มดูจากนะคะเรื่องราวระหว่างคุณและเขาค่ะ เรื่องราวระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกเลยเป็นไพ่ The World นะคะ ไพ่ The World มันคือการ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ก็ได้นะคะหรือความสุขความสมบูรณ์แบบนะคะแต่ในที่นี้แม่หมออาจจะเน้นไปที่การเจอกันผ่านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะนะ The Devil ค่ะความหลงไหล นะคะความใคร่ นะคะความปรารถนาความทวินหา นะคะ Devil อาจจะบอกว่าเป็นการที่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเจ้ากรรมนายเวรกันนะคะเป็นแบบมีคนที่ควบคุมความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ toxic ได้นะคะไพ่ Devil นะ9ถ้วยค่ะ เป็นความเจ้าสำราญความเจ้าชู้นะความสุขความพึงพอใจ การที่อาจจะ เป็นการคบกันแต่ยังไม่ได้ต้องการที่จะมี commitment ก็ได้นะคะอาจจะมีใครหลายบางคนที่ คบใครหลายๆคนในเวลาเดียวพร้อมกันก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ Hangman ค่ะความอดทนความรักที่ไม่ไปหน้ามาหลังนะคะการอดทนกับสิ่งเดิมๆนะคะแล้วก็การเรียกว่าบางทีก็เหมือนถูกกักขังถูกหน่วงเหนี่ยวนะคะติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถออกมาได้นะคะ10ไม้เท้าค่ะ การแบกความรู้สึกนะคะความเหน็ดเหนื่อยความหนัก นะคะนะ1เหรียญค่ะการขอโอกาสก็ได้ นะคะการเงินก็ได้นะคะที่เกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ ไพ่ High Priestess ค่ะความลับ นะคะความลับสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะคะที่ไม่สามารถเอ่ยออกมาได้ ถ้าเป็นบุคคลที่3ในความสัมพันธ์ก็ได้เหมือนกันคุณมีความลับกับเขาเขามีความลับกับคุณ นะคะหรือความอ่อนไหวนะคะ เขาเรียกว่าบางทีอาจจะเป็นความรู้สึกของคนที่สับสนในความรู้สึกของตัวเองก็ได้บางทีก็เดี๋ยวดีบางทีก็เดี๋ยวร้ายก็ได้นะคะนะ เป็นแบบพวกอาร์ตตัวแม่ก็ได้นะคะ สามดาบค่ะ นะคะรักสามเศร้าเราสามคนการมีความลับนะคะในที่นี้ถ้าเกิดมาพร้อมไพ่ High Priestess ก็อาจจะหมายถึงความลับนะคะเขาอาจจะมีความลับกับคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ7ดาบก็มาขยี้อีกหนึ่งใบว่ามีความลับอย่างแน่นอนทำอะไรลับหลังอย่างแน่นอนค่ะ9ดาบความเครียดนะคะการมีภาวะซึมเศร้าได้นะคะความทุกข์ความไม่สบายใจทั้งหลายนะคะเป็นไพ่9ดาบนะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะในเรื่องราวของคุณและเขานะ เขาบอกว่าคุณและเขานะคะอาจจะเป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์ได้นะคะหรือบางทีคุณอาจจะไปเจอกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะไพ่ Devil นะคะบางทีคุณอาจจะไม่รู้มาก่อนแต่พอรู้อีกทีก็เหมือนกับถลำลึกลงไปในความสัมพันธ์จนอาจจะถอนตัวไม่ขึ้นนะคะในบางกรณีนะคะจะกลายเป็นว่าคุณและเขาเป็นคู่รักกันก็ได้นะคะอาจจะเป็นว่าคุณและเขาเป็นคู่รักกันเป็นแฟนกันแต่เขาก็ไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะแถมมีคนนี้นะคะเป็นคนที่ แถมคนคนนี้นะคะก็ยังเป็นคนที่ชอบควบคุมนะคะ อุ้ยไฟดับ ติดแล้ว <laughs> นะคะ อะไรเกิดอะไรขึ้นนะคะเป็นคนที่ชอบควบคุมในความสัมพันธ์เขาจะไม่ชอบให้ใครมาควบคุมเขาแต่เขาจะอาจจะเป็นคนที่ชอบควบคุมนะคะเป็นคนที่มีอีโก้เป็นคนที่มีอัตตาตัวตนสูงไม่ค่อยจะยอมใครนะคะคุณอย่าคิดว่าจะไปบังคับหรือขอให้เขาทำอะไรให้ได้นะคะใหม่ๆก็อาจจะได้แหละนะคะเพราะว่าเขาอาจจะอยากจะได้ใจคุณนะคะแต่พอผ่านช่วง love bomb ผ่านช่วงโปรโมชั่นไปนะคะก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ คุณค่อนข้างจะอดทนมากๆ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเหมือนว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่บางทีอาจจะไม่ไปหน้ามาหลังก็ได้อาจจะเหมือนกับว่าคุณไปคบกับเขาแล้วคุณอาจจะพาเขาไปรู้จักกับญาติพี่น้องกับเพื่อนของคุณนะคะพาไปเปิดตัวแต่ว่าเขาอาจจะไม่อยากเปิดตัวคุณในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะนะหรือว่าคุณค่อนข้างจะอดทนในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าอยากจะรักษาเขาไว้อยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้คุณมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครอีกแล้วนะคะนี่คือความคิดของคุณแต่ว่าความอดทนของคุณสิ่งที่คุณลงทุนไปมันกลับทำให้คุณไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมาเลยนอกจากความเสียใจ นะคะบางท่านบางคนเนี่ย support เขาแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินนะคะการงานการดูแลใส่ใจทุกๆอย่างในชีวิตเหมือนว่าทำให้เขาหมดเลยเสียสละเพื่อเขามากๆเพื่อหวังว่าจะซื้อใจเขาไว้ได้แต่ก็ เปล่าประโยชน์คนคนนี้ยังไม่หยุดที่คุณนะคะเขายังคงเปิดโอกาสหรือยังเห็นว่าเนี่ยนะคะยังขอโอกาสจากคนอื่นนะคะนะยังไม่หยุดยังเปิดโอกาสใหม่ๆนะคะยังเปิดรับโอกาสเปิดรับคนอื่นอยู่นะคะเขาทำให้คุณเจ็บมากๆเพราะบางทีมันเหมือนกับเห็นอยู่ตามตาเห็นอยู่ตามใจนะคะเขาไม่มีความเกรงใจอะไรให้คุณเลยนะแล้วก็ในบางกรณีเนี่ย อาจจะแปลว่า มีคนของตัวเองอยู่แล้วนะหมายถึงเขาอะนะคะมีคนของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็มามีคุณแล้วก็ยังไปมีบุคคลที่3บุคคลที่4อีกเหมือนเขาจะหยุดความเจ้าชู้ของเขาเอาไว้ไม่ได้เลย คุณได้แต่อดทนจนบางที เกือบจะเป็นโรคซึมเศร้าเกือบจะเป็นภาวะเครียดสะสมไปแต่ก็ยังเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นไม่ได้นะคะนั่นเป็นเพราะว่าคุณมองไม่เห็น มันการที่เราไปคบกับใครสักคนแล้วเหมือนกับเขาไม่ดีกับเราหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic แล้วเราไม่สามารถเดินออกมาได้ จากความสัมพันธ์นี้เหมือนกับว่าไม่มีเขาไม่ได้นะคะมันอาจจะเป็นเหมือนกับว่าคุณยังมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองมากพอนะคะคุณลอง ย้อนมองกลับมานะคะพิจารณาให้เห็นว่าเขาคนนี้นะคะใช่คนที่คุณจะมอบชีวิตให้หรือเปล่า รักเขาแล้วมันได้ประโยชน์อะไรไหม นะคะการลืมมันอาจจะยากแต่มันก็ทำได้นะคะมันอาจจะยากแต่มันก็ทำได้ ไฟดับนะคะ ไม่เป็นไรเนาะปล่อยไปแม่หมอไม่อยากลุกจากเก้าอี้ละเดี๋ยวพอลุกจากเก้าอี้ไปเดี๋ยวก็จะ อันนู้นก็จะเคลื่อนไปตรงนี้อันนี้ก็จะต้องเคลื่อนไปตรงนั้นนะคะเป็นความยากลำบากอีกนะนะคะนี่คือพลังงานระหว่างคุณและเขาในอดีตที่ผ่านมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะว่า ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัดใจจากเขาได้หรือยังในตอนนี้ นะคะ ออกมาได้หรือยัง ความสัมพันธ์นี้จะ toxic ไปอีกนานไหมนะคะ10 ดาบโอ้เจ็บมากๆเลยนะคะ5 เหรียญ มีแฟนเหมือนไม่มี มีคนรักเหมือนไม่มี คุณทำอะไรคนเดียว ทานข้าวคนเดียวนะคะ ไปเดินห้างคนเดียว ไปดูหนังคนเดียว ไปช้อปปิ้งคนเดียว แก้ปัญหาอะไรด้วยตัวเองทั้งหมด นะคะ ทั้งๆที่คุณมีเขาอยู่ แต่ทุกครั้งที่เวลาที่เขาต้องการอะไรหรือเขามีปัญหาอะไร คุณจะรีบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขา แต่เมื่อเวลาที่คุณมีปัญหาคุณไม่สามารถที่จะเรียกร้องอะไรจากเขาได้ ไม่สามารถที่จะเรียกร้องความเห็นใจหรือการ support จากเขา แม้กระทั่งในเรื่องของความรู้สึกก็ตามแต่นะคะนะ แต่ว่าแม่หมอมองว่านะคะ เมื่อไพ่ The Fool ปรากฏขึ้น มันเหมือนกับว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะคะ หรือบางท่านบางคนตอนนี้คุณออกจากความสัมพันธ์ที่ toxic นี้ได้แล้วนะคะ คุณหันกลับมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ คุณจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้ เพราะว่าความอดทนของคนเรา มันมีขีดจำกัดนะคะ มันมีขีดจำกัดแล้วก็ขีดจำกัดของคุณนะคะ มันก็ได้หมดลงแล้วนะคะ ไพ่บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ บางท่านบางคนอาจจะโยกย้ายที่อยู่ เปลี่ยนที่ทำงานหรือออกเดินทางท่องเที่ยว สิ่งเหล่านี้นะคะจะเยียวยาจิตใจของคุณได้นะ คุณจะได้ค้นพบว่านะคะ การรักและเคารพตัวเองนะคะ มันเป็นยังไง คุณจะหันกลับมาเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะ แล้วก็หากิจกรรมที่คุณชอบที่คุณรักทำเพื่อให้ตัวคุณเองไม่ว่างไปคิดถึงเขา เพราะว่าเวลาว่างทีไรมันก็จะมีความหมกมุ่นอยู่แต่กับเขานะคะ เหมือนว่าแต่ก่อนคุณเนี่ยเหมือนกับคอยว่างไม่ได้อะจะต้องคิดถึงเรื่องเขา จะต้องคิดถึงเขา ไม่มีเวลาไหนที่คุณคิดถึงตัวเองหรือนึกถึงตัวเองเลยนะคะ จนใช้คำว่าอย่างที่แม่หมอบอกนะ ใช้คำว่าหมกมุ่นอยู่กับเขาได้นะคะ แต่ต่อจากนี้คุณจะกลายเป็นคนใหม่ จะกลายเป็นผู้หญิงที่เก่งที่ใครๆก็ให้ความยกย่องเชิดชูว่าคุณสามารถดูแลตัวเองได้อย่างดีทั้งในเรื่องร่างกายจิตใจนะคะ บริหารในเรื่องหน้าที่การงาน คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแม่หมอบอกได้เลย บางท่านนะคะมาถึงใน part ที่ยังเจ็บปวดอยู่ บางท่านก็อาจจะมาถึง part ที่กำลังเยียวยาตัวเองกำลังหันกลับมารักตัวเองด้วยวิธีการต่างๆ แต่บางท่านตอนนี้หลุดพ้นไปแล้วนะคะ ใครอยู่ใน part ไหน ใครอยู่ในขั้นตอนไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาให้แม่หมอนะคะ แชร์กันให้แม่หมอฟังได้นะคะ ว่าคุณตอนนี้คุณเป็นยังไงอยู่บ้างสุขสบายดีหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับแม่หมอเองก็คงไม่มีอะไรนอกจากที่จะยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้กำลังใจอยู่เคียงข้างคุณอยู่เคียงข้างลูกดวงทุกๆท่านนะคะ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู พลังงานของเขานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานของเขาว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะหลังจากที่ไม่มีคุณนะคะ เขาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ไม่มีคุณ 9ไม้เท้านะคะ งงงกงกงไหม นะคะ เดี๋ยวซ้ายแลขวา นะคะเหมือนไม่มีความมั่นอกมั่นใจอะไร นะคะเหมือนจะต้องผ่านอุปสรรคอะไรอย่างมากมายอย่างโชคโชนนะคะหลังจากชีวิตที่ไม่มีคุณนะคะ7ไม้เท้ามันเป็นความเหนื่อยความลำบาก ที่ต้องสู้อยู่ด้วยตัวเองคนเดียว10ไม้เท้าเป็นการแบกภาระทางความรู้สึกแบกภาระทางใจ ก็ได้9ดาบโอ้โหไพ่ของเขาแต่ละใบนี่นะคะ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยเนี่ย5ไม้เท้ามีความวุ่นวาย นะคะมากมายหลายอย่างทะเลาะกับคนนู้นทะเลาะกับคนนี้มีปัญหากับคนนู้นคนนี้นะคะเครียดนะสับสนแล้วก็กังวลมากๆเลย นะคะ5ถ้วยเป็นไพ่ของความรู้สึกเสียใจ นะคะกับเรื่องราวในอดีตกับสิ่งที่ได้ทำลงไป นะคิดถึงอดีตนะคะตอนนี้นะก็เป็นไปได้ว่าเขาจะคิดถึงคุณเนี่ยเขามีไพ่5เหรียญเหมือนคุณเลย นะคะจากที่เขาเคยทิ้งให้คุณอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายตอนนี้กลายเป็นว่านะคะพอเขาไม่มีคุณเขาก็โดดเดี่ยวเดียวดายแล้วก็คิดถึงแต่คุณนะคะนะ4ถ้วยนะคะ ไม่อยากจะสนใจอะไรเลยไม่อยากจะทำอะไรไม่อยากจะกินไม่อยากจะนอน นะคะใครมาคุยด้วยก็ไม่อยากจะคุยตอนนี้เหมือนมองไม่เห็นอนาคตของตัวเองนะคะพลังงานของเขาตอนนี้มันเหมือนกับ อย่างที่บอกนะเป็นพลังงานของคนที่งงงเบลอเบลอแบงแบง เหมือนไม่มีความมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ ดูเหมือนมีอุปสรรคหลายอย่างที่เขาต้องจัดการคนเดียวแต่ก่อนอาจจะมีคุณเป็นคู่คิดเป็นคนคอย support วันนี้พอไม่มีคุณเลยเหมือนคนที่เสียหลัก ดูเครียดแล้วก็วุ่นวายนะคะดูสับสนดูเสียใจนะคะจากพลังงานไพ่5ถ้วยเนี่ยรู้สึกไร้เรี่ยวแรงเหงาเศร้าเดียวดายไม่อยากจะสนใจอะไรเลยดูไปไม่เป็นนะคะ มองอนาคตไม่ออกว่าจะเอายังไงดีจากที่เคยหลั่นล้าจากที่ตอนเนี้ยจากอดีตที่เคยหลั่นล้าจากที่เคยแบบมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะมีอีโก้นะคะนะถือดีในตัวเองตอนนี้กลายเป็นคนละคนนะคะจะสงสารหรือว่าจะอะไรดี <laughs> นะคะจะสงสารหรือว่าจะสมน้ำหน้าดีนะยังไม่รู้เลยนะคะนี่คือพลังงานของเขาในเวลานี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู สิ่งที่เขาจะ take action นะคะเขาจะ take action ยังไงต่อไป หลังจากที่พลังงานของเขาเป็นเบลอๆแบงๆเป็นงงงกงกงเป็นโดดเดี่ยวเดียวดายหลังจากที่ไม่มีคุณนะคะทำไมมันถึงกลายเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าอาจจะไม่ได้มีใครที่จะรักเขาจริงๆเหมือนที่คุณรักก็ได้เพียงแต่ทุกคนก็เข้ามาในวันที่เขาอาจจะดูดีนะคะ เขาอาจจะดูดีเพราะว่าคุณ support เขาพอไม่มีคุณ support เขาเขาอาจจะ กลายเป็นอีกคนนึงก็ได้ทีนี้คนที่เคยให้ความสนใจเขาคนที่เคยชอบเขารักเขานะคะอาจจะเหมือนกับแบบว่าอ้าว ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรดีนี่นา ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็ด้วยเวรกรรมหรือด้วยสิ่งที่เขาทำตัวเองนั่นแหละนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าเขาจะ take action อย่างไรนะคะ กับคุณบ้าง นะคะ The Tower นะ โอ้โห เหมือนกับต้องมาเขาเรียกว่าเหมือน renovate ตัวเองใหม่เลยนะคะ เหมือนกับต้องทำใหม่ ต้องคิดใหม่ นะคะ ต้อง ทลายกำแพงคนเดิมๆออกไป คนที่เศร้า คนที่เสียใจ คนที่งงๆเบลอๆเนี่ยนะคะ ต้องทำตรงนั้นให้ต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ ต้อง renovate ใหม่เนี่ยนะคะ เขาจะหันกลับมาตั้งหลักได้นะ แล้วเขาก็จะวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ Death นะคะ Death ที่อยู่พลังงานที่อยู่ตรงกลางหรืออยู่ซ้ายมือเนี่ยก็จะเหมือนกับเขาพยายามที่จะกลับเข้ามานะคะ มีไพ่สองถ้วยด้วยเนี่ย กลับเข้ามาหาคุณ กลับเข้ามาง้อคุณ หรือมามอบความรักนะคะ ที่มีอยู่หรือมอบสิ่งที่ดีๆนะคะ ที่เขายังหลงเหลืออยู่ในชีวิตของเขา หรือความรู้สึกที่ดีๆนี้ให้กับคุณนะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณและเขายังคงเป็นเนื้อคู่ซึ่งกันและกัน เป็นเนื้อนาบุญซึ่งกันและกันนะคะ เขายังอยากจะกลับมาเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยังอยากจะกลับมาที่จะติดต่อนะคะ หาคุณ คนคนนี้จะติดต่อหาคุณแน่นอนในไม่ช้านี้ บางท่านบางคนเขาอาจจะติดต่อกลับมาแล้ว บางท่านบางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่เขากำลังวางแผนการกลับมาอยู่นะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ในอนาคตนะคะ ที่เขาจะกลับมาหาคุณนะคะ เขาอาจจะมีคำพูด เขาเรียกว่า เนี่ยนะคะ ไพ่ของ judgment เนี่ยอาจจะมีคำพูดที่ดีๆนะคะ มีความสำนึกผิด มีการขอโทษขอโพย หรือการสัญญานะคะ ว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่เนี่ยแน่นอนนะคะ ว่าเขาจะกลับมาจีบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะนะ มาดูกันนะว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าเนาะ เราจะมาดูจากความรู้สึกของคุณที่มีต่อตัวเขานะคะ ว่า คุณยังคงต้องการเขาหรือยังรักเขาอยู่หรือเปล่านะ Emperor คุณมีคนใหม่แล้วหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ เดี๋ยวต้องดูกันไปต่อนะ สี่ดาบ ถ้าคุณไม่ได้มีคนใหม่นะคะ นั่นแปลว่าคุณเองตอนนี้ มีความนิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่ นะคะ มีความมีวุฒิภาวะ นะคะ แล้วก็มีความเขาเรียกว่า มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีในตัวเองนะคะ คุณจะไม่ยอมตกเป็นทาสในเรื่องราวของความรักกับใครอีกแล้วนะคะ สี่ดาบ คุณอาจจะยุติเรื่องราวความรักนะคะ ไม่อยากสนใจนะคะ ไม่อยากที่จะพูดถึงคนคนนี้ คุณบล็อกใจ บล็อก ทุกสิ่งทุกอย่างจากเขา รวมถึงอาจจะบล็อกโซเชียลด้วย บล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าถามว่ายังคงมีความรู้สึกที่ดีให้ไหม ก็อาจจะมี อาจจะมีแต่ว่าไม่เอาแล้ว เพราะว่าคุณไม่สามารถเชื่อใจคนคนนี้ได้ คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะกลับมาทำให้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากอีกครั้งหนึ่ง คุณไม่อยากไปต่อสู้กับใคร ไม่อยากมีปัญหากับใครนะคะ อีกแล้วนะ คุณอยากจะ move on ไปข้างหน้า อยากจะใช้ชีวิตของคุณนะคะ คุณอยากจะ ทำชีวิตของตัวเองให้มีความสุขนะคะ โดยที่ไม่รอคนคนนี้อีกแล้วนะคะ ถึงจะมาง้อแต่ก็ไม่เอาแล้วนะคะนะ เดทจบนะ คุณจบนะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะ คุณไม่เอาเขาอีกแล้ว คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณรักตัวเองแล้ววันนี้ คุณมีความสุขกับการที่อยู่คนเดียว อยู่กับสังคมของคุณ อยู่กับหน้าที่การงานของคุณ อยู่กับสิ่งที่คุณรักนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เอาสิ่งที่มันจะกลับมาเป็นปัญหาในชีวิตคุณอีกครั้ง ก็คือเขานั่นเองนะคะ ไม่ว่าเขาจะพยายามอย่างไร มันก็ไม่มีความหมายแล้วก็ไม่มีประโยชน์แล้ว คุณไม่ต้องการที่จะตกเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีหลายๆคน ไม่ต้องการที่จะมีคู่แข่ง ไม่ต้องการที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับใครอีกแล้ว วันนี้คุณจะ move on ไม่ว่าเขาจะง้อยังไง คุณก็จะไม่เอา จบนะคะ เดท นะคะ พลังงานดูเด็ดขาดเหลือเกินนะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์แล้วก็บทสรุปนะคะว่าจะมีอะไรให้เห็นไหมว่าคุณและเขาจะยังกลับไปคืนดีกันหรือว่าจะจบจริงๆอย่างที่ไพ่บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ 6ถ้วยค่ะ การกลับมาของคนรักเก่าแต่2เหรียญนะคะ การวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ1เหรียญการขอโอกาสในความสัมพันธ์นะคะ การขอโอกาสนะ2ดาบค่ะ แต่ว่ามัน ไม่รู้มันจะได้ผลหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในตอนนี้คุณเหมือนกับไม่อยากมองไม่อยากรับรู้ นะคะ อาจจะคุยได้บางท่านบางคนอาจจะคุยได้แต่ถ้าถามว่าให้กลับมาเป็นคนรักอย่างเดิมได้ไหม คิดว่าคงไม่ได้แล้ว เพราะว่า คุณไม่อยากตกอยู่ในความเหมือนอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้เลยว่าไม่อยากจะตกไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic ไม่อยากจะตกเข้าไปอยู่ในความรู้สึกที่ว่ากังวลหรือมีความไม่แน่นอนอะไรในชีวิต หรือไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดอีกแล้วนะคะไพ่3ดาบนะ9ดาบคุณไม่อยากจะกลับไปเครียดอีก คุณรู้ว่าถ้าเกิดว่าคุณกลับไปในความสัมพันธ์นี้ มันจะทำให้คุณแบบต้องไปเผชิญกับความรู้สึกแบบใดบ้าง คุณค่อนข้างจะเข็ดขยาดแล้วก็กลัวนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าที่แล้วมาก็ให้มันแล้วไป คุณจะใช้ชีวิตไปตามครรลองของคุณที่คุณวางไว้ คุณจะใช้ชีวิตไปตามที่คุณได้วางแผนไว้นะคะ ไม่เอาใครกลับมาให้เป็นเสี้ยนหนามในจิตใจ หรือไม่เอาใครที่จะกลับมาให้คุณต้องเครียดต้องปวดหัว หรือว่าต้องเสียใจอะไรอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานในวันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเด็ดขาด ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไม่มีความลังเลอะไรใดๆเลย ไม่เอาก็คือไม่เอา กลับมาก็ให้ได้แค่เพียงความเป็นเพื่อนเท่านั้น นะคะว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่เชื่อใจแล้วก็ไม่ไว้ใจอีกแล้วแล้วก็บางท่านบางคนถึงแม้ว่าคุณจะเห็นความพยายามของเขาก็ตามแต่คุณมีความรู้สึกว่า คุณอยู่คนเดียวจนชินแล้วก็ไม่อยากมีใครไม่อยากให้ใครเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวันของคุณอีกต่อไปแล้วนะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู ไพ่ Oracle นะคะแล้วก็ไพ่ ข้อความว่าไพ่ Oracle แล้วก็ไพ่ข้อความจะว่ายังไงบ้างนะคะนะ มาดูกันที่ไพ่ Oracle ค่ะ Temperance นะคะ มีการติดต่อกลับมาจากเขาจริงๆแล้วค่ะ Queen of Cups นะคะAce of Cups โอ้โห King of Cups นะคะ แต่ว่าในไพ่ Oracle นะคะบอกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ พลังงานที่เห็นทั้งหลายที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ในหัวข้อต่างๆที่เราทำไป ค่อนข้างจะเป็นพลังงานที่ ไม่เอาแล้วแล้วก็มีการตัดสินใจ ที่ค่อนข้างหนักแน่นพอสมควรว่าจะไม่เอาแต่ในไพ่ Oracle นะคะก็ยังมีบางพลังงานที่ อาจจะเป็นคู่กันจริงๆนะคะเนี่ย Queen of Cups นะคะแล้วก็ King of Cups นะคะ ต้องเป็นพลังงานของคุณและเขาที่เป็นเนื้อนาบุญต่อกันเป็นพลังงานของ คุณและเขาที่เป็นคนที่เป็นคู่กันจริงๆที่สวรรค์สรรสร้างหรือเขาเรียกว่าพรหมลิขิตนะคะบันดาลชักพานะคะเป็นเพลงเลยเนาะพรหมลิขิตบันดาลชักพาให้คุณและเขาเนี่ยต้องได้กลับมาหากันจริงๆมันไม่สามารถเป็นอย่างอื่นได้เนี่ยนะคะมีการขอโอกาสแล้วก็ยังมีการให้โอกาสแล้วก็ยังมีความรักอยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็บอกได้ว่านะคะในบทสรุปนี้มันก็อาจจะมีบางคู่บางคนบางท่านที่ยังมีการให้โอกาสกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเช็คชัวร์ว่าเป็นคู่ของคุณหรือเปล่าใช่คุณไหมนะคะก็สามารถติดต่อมาดูดวงส่วนตัวได้นะคะนะนี่คือพลังงานของไพ่ Oracle นะคะนะยังมีการให้โอกาสกันอยู่เนาะแต่อาจจะเป็นส่วนน้อยมากๆเลยนะคะที่แม่หมอกล่าวมาทั้งหมดนะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ข้อความที่นะคะเขาจะฝากถึงคุณค่ะ เธอรู้ไหมการจากลาด้วยเหตุผลมีอยู่จริง อันนี้อาจจะเป็นไวท์เวอร์ซ่าได้นะคะอาจจะสลับฝั่งพลังงานกันได้นะ ดวงใจนะคะใยจึงคร่ำครวญปั่นป่วนยิ่งนักหรือเพราะรักเป็นเหตุให้ใจร่ำหา นะคะ รู้ไหมฉันใช้เวลานานแค่ไหนเพื่อที่จะลืมเธอ ขอให้จงโชคดีมีสุขอยู่เสมอ ฟ้าสร้างให้เรานำฉันมามีเธอฟ้าลืมจับเราคู่กันนะคะ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง ขอมองเธออยู่ไกลๆอย่างห่วงใย มีอะไรมากมายที่ฉันต้องจัดการ อย่าถอดใจไปก่อนนะ ฉันได้เรียนรู้ ฉันจึงยอมรับ แค่หายไปจากตาแต่ไม่เคยหายไปจากความทรงจำ เธอรู้ไหมว่าฉันก็เจ็บนะคะ รอฉันได้ไหมคนดี สายเกินไปหรือเปล่าที่จะเรียกวันเก่าๆกลับคืนมา ใจยังปรารถนา รอเธอมาเป็นดาวหัวใจ ให้เธอรู้ฉันครวญคิดเฝ้า รอรักเก่า ให้กลับมาเหมือนวันคืนเดิม และนี่คือข้อความทั้งหมดนะคะ อาจจะเป็นข้อความที่นะคะ มันอาจจะไม่ได้เป๊ะๆแบบนี้นะคะ แต่มันก็เป็นทำนองนี้แหละ ที่เขาอยากจะฝากถึงคุณ หรือมันสามารถเป็น vice versa ได้ อาจจะเป็นข้อความที่คุณอาจจะนึกถึงเขาหรือคิดถึงเขาลักษณะนี้ประมาณนี้นะคะ และนี่คือพลังงานทั้งหมดของคุณที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปแม่หมอขออวยพรให้คุณได้พบความรักดีๆนะคะ พบคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายและสุขภาพใจแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้ทุกสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ